ไปอย่างเดียวเนาะ ของผู้ดูแลก็มีปมไม่ใช่น้อย นะคะแต่ว่าคุณหมอก็ได้ ตอบ ปัญหา พวกเรานะคะ หลายๆท่านคงจะได้เคลียร์ข้างในของตนเองด้วยนะคะ มันสำคัญมาก เรื่องนี้นะคะบางครั้งถ้าเราไม่ได้เอ่ยถึงมันหรือไม่มีอะไรสะกิด มันก็เหมือนจะไม่มีนะคะอย่างที่คุณแม่ถนอมพูดเมื่อกี้ว่า จิตสุดท้ายสำคัญจังเลยนะคะ ถ้าไม่ฝึก ก็อย่าคิดว่ามันจะได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะ มันจะยื้อแย่งฉุดกระชากลากถูกันกว่าจะออกไปเพราะเขาอยู่ด้วยกันมานาน นะคะ กายแล้วก็จิตใช่ไหมฮะ ที่อาจารย์ป้อมบอกนะคะเมื่อไหร่ที่เราไปหลงคิดว่า มันเป็นเราใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ของเรามันเป็นเรา จะเดินออกจากเราอ่ะมันก็ไม่น่าจะง่ายนะคะ การฝึกอันนี้ตั้มก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่ละคนนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเป็นสิ่งที่จะยาก แต่ก็เหมือนว่าสิ่งนั้นก็จะมาหาเราอยู่ดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่เวียนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวในกิจกรรมถัดไปนะคะ คือกิจกรรมสัมพันธภาพแห่งชีวิต นะคะ วิทยากรของเราที่จะนำพาเรา ทำกิจกรรมนี้ก็คืออาจารย์เนียนนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ต้องบอกว่ากลุ่มเรา โชคดีมากนะคะ ที่มีท่านแม่ชีถนอมมาให้ธรรมะกับพวกเรา และเน้นย้ำในเรื่องของ การเผชิญความตายด้วยการเตรียมตัวตั้งแต่นี้ไป ไม่ใช่ไปถึงตรงนั้นแล้วค่อยเตรียม นะคะ มันจะเห็นว่า2 วันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เนาะ นักเดินทางด้านในไปในหนทางการพัฒนาตน เราเน้นกลับเข้ามา ภายในตัวตนของเรานะคะ แต่เราสามารถที่จะ พัฒนาตนเอง คนเดียวไปในหนทางนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ เราพัฒนาเราคนเดียวไม่สนใจใครได้ไหมคะ ไม่ได้ นะคะ ใครจะไปกับเราด้วย คนรอบตัวเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสัมพันธภาพ ระหว่างเรา กับผู้คนรอบตัวของเราสำคัญไหมคะ สำคัญนะคะ งั้นสัมพันธภาพที่เกิดขึ้น มีสัมพันธภาพ ภายนอก นะคะแล้วก็ภายในตัวเราเองตอนนี้เรา รู้จักตัวเรามากน้อยแค่ไหน ฉันคือใครฉันเป็นใครฉันต้องการอะไรจริงๆแล้ว เรารู้หรือยัง พี่ขอกระดาษกับดินสอหน่อยค่ะ
ค่ะ
เรารู้หรือยังเราเข้าใจตัวเรามากน้อยแค่ไหน เข้าใจชัดเจนหรือยัง การที่เราจะเดินทาง เราจะรู้จักคนอื่นหากเรายังไม่รู้จักตัวเองมากพอแล้วเราจะเข้าใจเขา ได้อย่างที่เขาเป็นมากน้อยแค่ไหน เข้าใจเขา ได้อย่างที่มันเป็นตามจริงได้มากน้อยแค่ไหนหากเรายังไม่ได้รู้ถึงตัวเราจริงๆนะคะงั้นกิจกรรมต่อไปนะคะ จะมีกระดาษกับดินสอนะคะให้พวกเรานะคะ ช่วยกันแจกเลยก็ได้นะคะจะได้เร็วขึ้นค่ะ ส่งต่อกันเลยก็ได้ค่ะจะได้เร็วขึ้นค่ะ นะคะ ท่านที่ได้กระดาษดินสอแล้วนะคะ ค่ะ อยากให้ สงบนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ กลับเข้ามารู้สึกตัวสงบนิ่งกับตัวเองนะคะ แล้วถามหัวใจตัวเองว่า ตอนนี้ถ้าเราเป็นหัวใจของเราจริงๆเนี่ย ฉันอยากจะบอกอะไรกับหัวใจดวงนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะขออนุญาตค่ะพอดีท่านคุณแม่เล็กจะมีแขกมาร่วมกับเราด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ถ้าฉันเป็นหัวใจของฉันตอนนี้ ฉันอยากจะบอกอะไรกับหัวใจดวงนี้ สิ่งที่ฉันอยากบอกกับหัวใจดวงนี้ มันคืออะไร หัวใจที่อยู่กับเรามา ตลอดชีวิตจนถึงตอนนี้ เราเข้าใจหัวใจตัวเองหรือยัง เรารู้ถึงความรู้สึกของเขาหรือยัง จริงๆแล้ว หากเราเป็นหัวใจดวงนี้ เราอยากจะบอกอะไร กับใจดวงนี้ ตอนนี้เราอยากบอกอะไรกับใจดวงนี้ เชิญค่ะ
อาจารย์หมายถึงหัวใจที่เต้นตุ๊บๆหรือหัวใจที่แบบเป็นความ
หัวใจที่เป็นความรู้สึกค่ะ ถามว่าหัวใจที่เต้นตุ๊บๆเขารับรู้ของเราไหมคะ เขาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งคือหัวใจมีบทบาทหน้าที่การทำงานในการสูบฉีดเลือดนะคะ คำว่าหัวใจ ในคำที่อาจารย์ป้อมบอกนั่นคือความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกของเราตอนนี้นะคะ เรารู้สึกอย่างไร จริงๆแล้วเรารู้สึกอย่างไรกับตัวเรานะคะ อยากจะบอกอะไรกับตัวเราตอนนี้ เนาะ รู้สึกอย่างไรกับตัวเองตอนนี้ ค่ะ ที่ผ่านมาเราเคยถามตัวเองไหมคะ หรือเคยบอกกับตัวเองไหม เคยฟังเสียงหัวใจตนเองหรือเปล่า สัมพันธภาพในชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ ฟังเสียงใจของเราเองนั้น เราเคยรู้จักมันมากน้อยแค่ไหน คนคนนี้แหละ อยู่กับเรามาตลอดชีวิต เราได้รู้สึกได้เข้าใจได้รู้จักเขามากน้อยแค่ไหน เราอยากจะบอกอะไรเขา สำหรับหัวใจดวงนี้หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เรามีอยู่ตรงนี้แหละ บอกอะไรเขียนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ค่ะขอแบ่งปันหน่อยค่ะ มีใครพร้อมจะแบ่งปันไหมคะเชิญค่ะ
พอดีเขียนตรงกับคำที่อาจารย์พูดเลยนะคะ อันหนึ่งที่เขียนก็คือขอบคุณที่ฟังเสียงตัวเองตลอดมา แล้วก็อีกอันก็บอกว่าแบบสิ่งที่เธอทำดีแล้ว
ขอบคุณมากนะคะค่ะ เชิญค่ะ
ที่เขียนบอกหัวใจตัวเองอะนะคะ ก็คือนกเธอเจ๋งอะ ขอบคุณนะที่เธอเป็นแบบนี้ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ในบางเวลาที่ฉันงี่เง่า และทำให้เธอต้องทุกข์ใจ ฉันรักเธอที่สุดเลยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอโทษนะคะ ขอบคุณและขอโทษเชิญค่ะมีท่านใดอยากแบ่งปันอีกไหมคะ ยีเชิญค่ะ
ก็ ขอบคุณ หัวใจ ที่อยู่ด้วยกันทุกวินาทีตลอดชีวิตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็แต่รู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มอบ พลังงานให้ ร่างกายได้ขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆมากมาย แล้วก็ขอบคุณที่มอบความอบอุ่นอุ่นใจเสมอมาแม้ในวันที่อ่อนแอหรือว่าเข้มแข็ง แล้วก็ขอบคุณที่เต้นแรงพอให้มีสติระลึกรู้ภายในว่าเรากำลังอยู่ในช่วงอารมณ์แบบไหน ตื่นเต้นดีใจ หรือว่ากำลังโกรธ เต้นแรงในช่วงเวลาที่ไม่ปกติที่สามารถดึงสติของเรากลับมาอยู่กับตัวเองได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะยีได้เชื่อมโยงความรู้สึกกับการทำงานของร่างกายให้เห็นว่าในความรู้สึกขอบคุณนั้นในขณะที่เราทำงานไม่ว่าเราจะรู้สึกดีใจหรืออะไรก็ตามหัวใจเราก็เต้นแรงได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหากเราสามารถเชื่อมโยงความรู้สึกของเรากับร่างกายของเราได้เนี่ยเราจะสามารถที่จะ เป็น master เหนือการตอบสนองของร่างกายได้ไหมคะ ได้นะคะเพราะเราเรียนรู้ไปแล้วเนอะว่าเราจะตอบสนองกับความคิดความรู้สึก อย่างไรในการที่จะตอบสนองหรือตอบโต้กลับไปนะคะขอบคุณมากค่ะ ขออีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านใดอยากแบ่งปันคะ เชิญค่ะพี่ใหญ่ค่ะ
ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเธอ ที่ทำให้ฉันได้สัมผัสความรักความเมตตาในเธอ ได้พบกับความงามในตัวเธอที่ช่วยเหลือผู้คนให้มีความสงบสุขในใจ ได้พบคำสอนธรรมะของพระพุทธองค์ที่ทำให้เราเข้าใจโลกเข้าใจมนุษย์มากขึ้นในตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะค่ะ เหมือนคำที่เราใช้สัมพันธภาพกับภายใน ที่เราเชื่อมโยงกับข้างในของเราคำส่วนใหญ่จะเป็นคำอะไรคะ ขอบคุณ ขอโทษ นะคะเหมือนจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของเราทุกวันในการที่เรามีสัมพันธภาพกับทุกๆคนที่เราพบเจอไม่ใช่เฉพาะสิ่งมีชีวิตแม้แต่สิ่งไม่มีชีวิตต้นไม้สายน้ำ ภูเขาทุกๆอย่าง ในโลกนี้เราสามารถขอบคุณได้ไหม ได้ไหมคะสามารถขอโทษเขาได้ไหม ขอโทษนะแม่น้ำฉันไม่เคยดูแลเธอเลยทิ้งแต่สิ่งโสโครกลงไปอ่ะ ไม่งั้นจะมีไหมประเพณีลอยกระทงถูกไหมคะที่จะขอขมาแม่น้ำถูกไหมคะ อันนี้แหละคือคำที่เราควรมี ควรอยู่ในใจเราในการที่เรามีสัมพันธภาพกับทุกๆสิ่งในโลกนี้นะคะ คือคำว่า ขอบคุณ ขอโทษนะคะ ชื่นชมในสิ่งที่เขากระทำให้เห็นถึงสิ่งที่เขากระทำมานะคะ เสร็จแล้วหากเราชื่นชมขอโทษ นะคะขอบคุณเขา สิ่งที่เขาขอโทษมาหรือสิ่งที่เราทำผิดไป เราอโหสิกรรมกันให้อภัยกันได้ไหมคะ ให้อภัยกันได้ไหม นะคะ สี่สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะเป็น องค์ประกอบสำคัญในการที่จะสร้างสัมพันธภาพแห่งชีวิตของเรา ให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุข เพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะดำเนินชีวิตเดินอยู่ในหนทางแห่งการพัฒนาตนโดยมีแต่ตัวข้าพเจ้าเองข้าไม่สนใจใครข้า introvert Introvert ในความหมายนี้คือข้าไม่ยุ่งกับใคร กับ introvert ในความหมายที่อาจารย์ป้อมพูดถึงในจิตวิญญาณเหมือนกันไหม ไม่เหมือนถูกไหมคะ introvert ในความหมายของจิตวิญญาณคือการที่เข้าใจตัวเอง เข้าใจและเห็นคุณค่าของตัวเอง นะคะ แล้วสามารถที่จะอยู่กับตัวเองเป็น master ของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นหากเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับสิ่งรอบตัว โดยมีองค์ประกอบ4คำนี้ในการดำเนินชีวิตของเรา ทำให้ชีวิตเราราบรื่นมากขึ้นไหม เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้มากขึ้นไหมนะคะ เพราะฉะนั้น4คำนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ค่ะ ทีนี้ในสัมพันธภาพชีวิตของเรานะคะ องค์ประกอบของชีวิตของเรามีอะไรบ้าง นอกจากตัวเราคะ ในทางโลกจะบอกว่า ก็ต้องมีเงินไง องค์ประกอบที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ต้องมีเงิน ต้องมีงาน ใช่ไหม ต้องมีครอบครัว อันนี้องค์ประกอบสำคัญเนาะ หากทำเป็นสามเหลี่ยมก็การเงิน การงาน ครอบครัว จัดการชีวิตการเงินการงานครอบครัวในสามเหลี่ยมแห่งชีวิตนี้ ถูกไหมคะ และจริงหรือเปล่า และแต่ละคนสามเหลี่ยมแห่งชีวิตของเรา คือการเงินการงานและครอบครัวเท่านั้นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริง เนียนมีกิจกรรมหนึ่งที่อยากให้พวกเราได้เห็นนะคะ ขออาสาสมัคร2ท่านค่ะ เรามาเล่นกิจกรรม ต้องใช้คำว่าเล่นกิจกรรมนะคะ สามเหลี่ยมแห่งชีวิต ขอ2ท่านค่ะ อาสาสมัคร เชิญค่ะ จะมาสาธิตให้ดูว่าเกมนี้จะเล่นยังไงนะคะ กิจกรรมสามเหลี่ยมแห่งชีวิตนะคะ เชิญค่ะ buddy เนาะ โอเค buddy ทำงานแล้ว พี่ปิ๋วกับพี่ใหญ่นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เนียนจะให้แต่ละคนกำหนดตัวเองนะคะ เป็นเอข้อบกพร่อง มีข้อเด่นข้อด้อย เหมือนเราแหละ หากเราเข้าใจจุดนี้ประเด็นนี้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรขึ้นมา อาจจะไม่ถูกใจเรา แต่เราจะเข้าใจเขาได้ไหม ได้ไหมคะ เพราะมันคือ เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ถูกไหมคะ หากเราเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ หากเขาทำผิด หรือทำพลาด หรือมากระทบกับเรา เราจะสามารถทำอะไรกับเขาได้ จะตอบสนองหรือตอบโต้แบบไหน นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องตระหนักเข้าไปตัวเองแล้วว่า แล้วฉันจะทำอะไรแบบไหนกับเขาอย่างไร จะตอบโต้หรือตอบสนองอย่างไร ก็ทั้งหมดที่เรียนมาล่ะค่ะ นะคะ ที่เราจะเอามาใช้ว่าเราทันความคิดความรู้สึกของเราไหมนะคะ รับรู้มัน ยอมรับมัน เชื่อหรือทำตามมันมากน้อยแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่เรา สามารถเป็นนายตัวเองได้ว่าเราจะเลือกที่จะตอบโต้หรือตอบสนองแบบไหน หรือเลือกที่จะกระทำอะไรเพื่อให้มันได้ผลอะไร ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือหากเราได้เห็นความงดงามในความเป็นมนุษย์ เราเข้าใจตัวเราเองว่าเราก็มีความงามของเรา เรามีความเป็นตัวตนของเรา คนอื่นเช่นกัน เราเข้าใจคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายที่เราจะมีสัมพันธภาพด้วย และเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือสัมพันธภาพกับ ภาพใหญ่ของเราคือจักรวาล โลกจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อที่เรานับถืออยู่ ถูกไหมคะ หากเราสามารถที่จะเชื่อมโยงตัวเรากับคนรอบข้างกับจักรวาลได้ เราจะเข้าใจเลยว่าเราเป็นแค่หนึ่งเดียวเล็กๆในจักรวาลนี้ ฉันไม่ได้ใหญ่เลยสปอตไลท์ไม่ได้ส่งมาที่ฉันคนเดียว ในชีวิตบางทีเราทำอะไรเราก็คิดว่าสปอตไลท์ส่งมาที่ฉันนะ จริงไหม ฉันทำอะไรเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมองฉันแบบไหนทั้งที่จริงๆเขาไม่ได้คิดอะไรเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหากเราสามารถเชื่อมโยงตัวเอง กับสิ่งรอบตัว สิ่งสูงสุด ในจักรวาลนี้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือมีความเชื่ออยู่ เราจะเห็นเลยว่า จริงๆแล้วทุกชีวิต คือหนึ่งเดียวกัน ทั้งจักรวาลนี้มันคือหนึ่งเดียวกัน ไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องมาแยกว่านี่ของฉันนี่ของเธอเพราะจริงๆมันคือสมมุติ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสมมุติทั้งนั้นน่ะตอนนี้เรามีชีวิต ชีวิตคือจิตวิญญาณที่เกิดมา ในร่างนี้ ใช้ร่างนี้เป็นเครื่องมือในการทำสารพัดเลย ถูกไหมคะ หากร่างนี้เป็นอะไรไป แล้วเราสามารถเข้าใจความจริงในชีวิตได้ เราสามารถจะออกจากร่างนี้ไปได้อย่างสบายไหม เราจะทิ้งร่างนี้ไปได้ไหมในเมื่อมันเสื่อมสภาพแล้วรถคันนี้ไม่สามารถขับต่อได้แล้ว เราเป็นแค่คนขับที่มาขับรถคันนี้เท่านั้น เมื่อหากเราสามารถสร้างสัมพันธภาพกับภายในตัวเองแล้วกับสิ่งภายนอกได้รอบกายแล้วสามารถเชื่อมโยงสร้างสัมพันธภาพกับสิ่ง ที่เป็น ความเชื่อสูงสุดหรือจักรวาลหรือโลกหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือได้ เราจะได้เห็นเลยว่าชีวิตเรามีคุณค่าและความหมาย เราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วนะ แต่เราทำอะไรเพื่อใครคะ เพื่อใคร เพื่อคนรอบข้างเพื่อครอบครัวเพื่อโลก ถูกไหมคะ ขยะชิ้นเดียว ที่เราทิ้ง ไม่เห็นเป็นไรเลย เนี่ย ไปเสร็จใช้กระดาษเนาะ นั่งอยู่ตรงนั้นก็ทิ้งตรงนั้นเลย ไม่ต้องไปใส่ขยะหรอกถังขยะ ทิ้งแค่ชิ้นเดียวอะไม่เห็นเป็นไรเลย จริงหรือเปล่า จริงไหม ไม่เป็นไรจริงไหมขยะที่ทิ้งอยู่ชิ้นเดียวนะ จริงไหม ฮะ เอามันไม่เป็นไรนะขยะแค่ชิ้นเดียวอะทิ้งไปเลยอะฮะ ถ้าคนทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น ขยะล้นโลกถูกไหมคะอันนี้แหละเป็นการสร้างจิตสำนึกของเรานะคะในการที่จะได้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งที่เป็นภาพใหญ่ ที่ส่งผลกระทบกับเรา และสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะคะแล้วจะได้เห็นเลยว่าเราเองมีคุณค่ากับทุกสิ่งที่เราอยู่ แล้วเราจะตระหนักถึงความสำคัญในการที่เราจะ ทำอะไรก็ตามจะส่งผลกระทบกับใครบ้าง ไม่ใช่ผลกระทบกับเราเท่านั้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองทัศนคติของเราด้วยในแต่ละเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นหากเราสามารถที่จะมีสัมพันธภาพที่ดีภายในมีสัมพันธภาพที่ดีต่อภายนอกได้กับคนอื่นกับคนรอบข้างและสิ่งสูงสุดที่เรานับถือได้นะคะ จะทำให้เราเห็นว่า คุณค่าในชีวิตของเราความหมายในชีวิตของเรา มันมากกว่าที่เราคิดไหม มากกว่าที่เราคิดไหมคะ เรามีอะไรเราเป็นอะไรเราสามารถเอาไปช่วยคนอื่นได้ไหม อันนี้เป็นตัวที่จะจุดประกายเรานะคะว่า เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แค่เกิดมาแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ตายไป แต่เราเกิดมาในโลกนี้ เราได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับโลกนี้บ้าง เราได้คืนประโยชน์อะไรให้กับโลกนี้บ้าง ความหมายในชีวิตของเราคืออะไร คุณค่าของตัวเองของเราคืออะไร